สวัสดีครับสงครามอิสราเอลกับฮามาสมันก็สะเทือนวงการทหารนี้พอสมควร UN ก็ทำตามหน้าที่นำเรื่องการหยุดพักรบถาวรนี้เข้าสู่การพิจารณาในสภาความมั่นคงของ UN รอบแรกเป็น 15 ชาติสมาชิกของ UNSC ปรากฏว่าสหรัฐอเมริกานี่คัดค้านการหยุดยิงเพียงเสียงเดียวมันก็จบตามที่แอดมินได้วิเคราะห์เอาไว้นะครับเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นสมาชิกถาวรของ UN มีสิทธิ์วีโต้นี่อยู่แล้วเช่นเดียวกับกรณีของสงครามยูเครนที่ UN เนี่ยเสนอให้รัสเซียหยุดลุกรานยูเครนรัสเซียก็วีโต้เรื่องก็จบเพราะว่ารัสเซียก็เป็นสมาชิกถาวรของ UN นี้เช่นกันนะครับส่วนการลงมติ 190 กว่าประเทศล่าสุดมันก็ไม่มีผลอะไรมันเป็นเพียงแค่การซาวเสียงไปงั้นๆเพราะว่าสิทธิ์ขาดเนี่ยมันอยู่ที่ชาติสมาชิกถาวรนี้ไปแล้วแต่มันก็เป็นการแสดงความรู้สึกต่อเรื่องราวนี้เหมือนกันเสียงส่วนมากต้องการให้อิสราเอลหยุดโจมตีกาซาในคราวสงครามยูเครนนะครับเสียงส่วนมากก็ให้รัสเซียนี่หยุดลุกรานยูเครนแต่ก็ทำได้แค่นั้นทีใครทีมันระเบียบโลกนี่มันเป็นแบบนั้นนะครับ แต่สงครามอิสราเอลกับฮามาสแม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะวีโต้คว่ำการหยุดโจมตีกาซาหมายถึงสหรัฐอเมริกาเนี่ยสนับสนุนให้อิสราเอลโจมตีต่อได้แต่ว่าสหรัฐอเมริกาก็เตือนอิสราเอลให้เปลี่ยนแผนนะครับลดการสูญเสียของประชาชนซึ่งรัสเซียรุกรานยูเครนนี่ไม่เป็นแบบนี้รัสเซียนี่เน้นการสูญเสียแล้วก็การทำให้ประชาชนนี่เดือดร้อนมันต่างกันนะครับถึงแม้ว่าอิสราเอลจะดูแข็งก้าวแต่ว่าคำเตือนของสหรัฐอเมริกาอิสราเอลย่อมฟังนี้อยู่แล้วส่วนการที่อิสราเอลโจมตีทางตอนใต้ของเลบานอนและก็ซีเรียนั้นอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับไม่ได้ถือว่าสงครามเนี่ยมันขยายตัวอะไรตอนนี้แอดมินรู้สึกว่าจะมีการเจรจาในไม่ช้าเพราะว่าอิสราเอลทุบฮามาสมาประมาณหนึ่งแล้วอิสราเอลสามารถพูดได้ว่าสามารถปราบฮามาสนี้ได้แล้วและตอนนี้ฮามาสก็มีการออกมาพูดว่าพร้อมเจรจาอาจจะเป็นเพราะว่าฮามาสนี่หมดแล้วขืนสู้ต่อไปมีสิทธิ์พังราบกว่านี้สัญญาณนี้มันเป็นแบบนั้นนะครับแต่ว่าแอดมินคิดว่าอิสราเอลจะโจมตีต่อไปอีกสักพักหนึ่งก่อนในช่วงนี้ แรงกดดันจากนานาชาติค่อนข้างแรงแล้วก็มีผลต่อการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาด้วยแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยพูดชัดเจนว่าสนับสนุนให้มี2รัฐในพื้นที่ซึ่งต้องคุยกันอีกยาวตอนนี้อิสราเอลต้องปล่อยความช่วยเหลือเข้าไปในกาซาก่อนเพื่อลดแรงกดดันเอาจริงแรงสนับสนุนของอิสราเอลก็ยังดูแข็งแรงอยู่แต่ว่าแรงต้านก็มีผลต่อผู้สนับสนุนอิสราเอลนี่เหมือนกันแม้ว่าหลายคนจะมองว่าตอนนี้เหตุการณ์นี้เริ่มขยายตัวแต่ว่าแอดมินมองว่ามันเริ่มเข้าสู่กระบวนการเจรจาแอดมินไม่ได้มาตื่นเต้นกับสงครามภูมิภาคหรือว่าสงครามโลกเพราะว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างเข้ามาถ่วงดุลไว้เราอย่าเพิ่งขวัญอ่อนนี่ขนาดนั้นนะครับไม่มีใครมารุมอิสราเอลแน่ปัญหามันอยู่ที่2รัฐนี่ต่างหากโดยเฉพาะในเขตเวสต์แบงก์จะแก้ปัญหาอย่างไรเพราะว่าคนอิสราเอลกับปาเลสไตน์นี่อยู่ปนกันเราก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ อีกเรื่องที่น่าสนใจคือการปล่อยน้ำทะเลลงอุโมงค์ของฮามาสซึ่งก็มีข่าวว่าอิสราเอลเริ่มทำแล้วหลายฝ่ายเป็นห่วงว่าตัวประกันเนี่ยจะไม่ปลอดภัยแต่ว่าอิสราเอลยืนยันว่าจุดที่ปล่อยน้ำลงไปเนี่ยไม่มีตัวประกันแล้วนะครับแอดมินคิดว่าเวลาที่เหลืออยู่ของอิสราเอลนับจากนี้จะเน้นทำลายอุโมงค์ของฮามาสนี่เป็นหลักกับการพยายามจัดการผู้นำฮามาสอย่างยาย่าซินวาถ้าอิสราเอลจัดการยาย่าซินวาได้อิสราเอลก็อ้างได้ว่าจัดการฮามาสนี้เรียบร้อยแล้วถอนตัวได้แล้วก็จะพูดได้ว่าประสบความสำเร็จในการจัดการกับฮามาสอิสราเอลยังมีเวลาเหลืออีกสักพักนะครับในการล่าตัวผู้นำฮามาสคนนี้ส่วนผู้นำฮามาสคนอื่นเนี่ยหนีออกจากกาซานี่ไปแล้วอันนั้นอิสราเอลต้องตามจัดการนี้ต่อไปแต่ว่าตอนนี้อิสราเอลต้องการปิดเกมในกาซาก่อนส่วนเรื่องการเจรจาปล่อยตัวประกันนั้นแอดมินคิดว่ายังมีโอกาสเกิดขึ้นได้หากว่าฮามาสนี่จนมุมแล้วยังไม่หมดหวังสักทีเดียวนะครับแต่เราก็ต้องติดตามต่อไปเพราะว่าเวลาเนี่ยยังเหลืออีกพอสมควรนะครับ ส่วนสงครามยูเครน 659 วันนี้เป็นอย่างไรบ้างในขณะที่ประธานาธิบดีของยูเครนเนี่ยเดินทางเยือนสหรัฐอเมริกาแล้วก็นอร์เวย์รัสเซียก็ยังโจมตีพลเรือนนี้ต่อไปรัสเซียคัดค้านการโจมตีกาซาของอิสราเอลแต่ว่าทีตัวเองเนี่ยทำกับชาวยูเครนแบบหน้าตาเฉยเรียกว่าแต่เขาอีเหนานี่เป็นเองมีผู้เสียชีวิต 53 รายจากการโจมตีกรุงเคียฟของรัสเซียด้วยขีปนาวุธอิสกันเดอร์เอ็มและก็ขีปนาวุธ S-400 ซึ่งระบบป้องกันของยูเครนเนี่ยสามารถสกัดได้นี่เป็นส่วนมากแต่ว่าสกัดได้ไม่หมดนะครับถ้าจะเทียบระหว่างอิสราเอลกับรัสเซียรัสเซียนี่ร้ายแรงกว่าเยอะเพราะว่ามุ่งเป้าไปที่พลเรือนนี้โดยเฉพาะอิสราเอลยังมีการกำหนดจุดว่าเป็นฮามาสก่อนโจมตีรัสเซียไม่มีการกำหนดอะไรนะครับยิงใส่ชุมชนนี้อย่างเดียว ในขณะที่งบช่วยเหลือยูเครนล่าสุดยังไม่ผ่านสภาของสหรัฐอเมริกาแต่ว่าในยุโรปนอร์เวย์สวีเดนเดนมาร์กฟินแลนด์ก็มีแถลงการร่วมว่าจะช่วยเหลือยูเครนนี้ต่อไปซึ่งตั้งแต่สงครามเริ่มนะครับกลุ่มนี้ได้ช่วยเหลือยูเครนนี้ไปแล้ว 11,000 ล้านยูโรหรือว่าประมาณ 418 ล้านบาทรวมถึงสหภาพยุโรปเยอรมันและก็ฝรั่งเศสก็ยังสนับสนุนยูเครนนี้เช่นกันและตอนนี้ทางเยอรมันเนี่ยกำลังตั้งข้อหาชาวเยอรมันในข้อหากบฏโดยการให้ข้อมูลอาวุธแก่รัสเซียนะครับซึ่งถือว่าเยอรมันซึ่งก็เป็นพี่ใหญ่ของยุโรปเนี่ยก็ยังสนับสนุนยูเครนอย่างเหนียวแน่นมาแบบนี้รัสเซียก็ลุ้นเหนื่อยนี่เหมือนกันรัสเซียต้องการให้ยุโรปและก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยหยุดช่วยเหลือยูเครนแต่ว่าดูเหมือนว่าไม่ได้ผลนะครับแม้ว่าจะมีข้อจำกัดมากแต่ว่ายุโรปส่วนมากก็ยังช่วยยูเครนมันก็จะทำให้ยูเครนเนี่ยยันกับรัสเซียต่อไปได้เป็นรัสเซียเองต่างหากที่ต้องว้าวุ่นนะครับเพราะถ้าสงครามยืดเยื้อต่อไปเนี่ยรัสเซียก็ไม่แน่เพราะรัสเซียก็เหลือน้อยแล้วตอนนี้รัสเซียอยู่ได้ด้วยบุญเก่านะครับกับส่วนบุญจากเกาหลีเหนือและก็อิหร่านบุญของรัสเซียก็มีวันหมดนี่เหมือนกัน แม้ว่างบประมาณชุดใหม่ที่จะนำมาช่วยเหลือยูเครนเนี่ยยังไม่ได้รับการพิจารณาจากสภาของสหรัฐอเมริกานะครับแต่ว่าล่าสุดสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีงบมาช่วยเหลือยูเครนไปก่อน200ล้านดอลลาร์หรือว่าประมาณ 7,000 ล้านบาทไม่น้อยนะครับประกอบไปด้วยขีปนาวุธ AIM 9M ใช้สำหรับระบบป้องกันพื้นสู่อากาศต่อมาก็เป็นตัวของระบบป้องกันเองอันนี้ก็น่าจะเป็นนาแซมส่งมาเพิ่มนะครับต่อมานี่ขาดไม่ได้ก็คือลูกจรวดที่ใช้กับระบบไฮมาสกระสุนปืนใหญ่ 155 มิลลิเมตรแล้วก็ 105 มิลลิเมตรด้วยนะครับต่อมาเป็นขีปนาวุธทามต่อต้านวีด้าขีปนาวุธโททำลายรถถังต่อมาก็จะเป็นชาปลินแล้วก็ AT4 ต่อต้านยานเกราะแล้วก็รถถังนะครับต่อมาก็เป็นกระสุนปืนเล็ก 4 ล้านนัดอุปกรณ์เคลียร์ทุ่นระเบิดรวมถึงอุปกรณ์แล้วก็อะไหล่ต่างๆอาวุธยังมียูเครนก็ยังสู้หน้าหนาวรัสเซียจะเก่งขึ้นยังไงก็ตามนะครับยูเครนไม่ได้สนใจนี่เท่าไหร่ ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ 14 ธันวาคม 2566 นี้ออกมานะครับทหารของรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ 342,800 นายเพิ่มขึ้น 1,300 นายถือว่าสูงมากนะครับรถถัง 5,692 เพิ่มขึ้น 10 รถยานเกราะ 16,616 เพิ่มขึ้น 22 ปืนใหญ่ 8,088 เพิ่มขึ้น 12 จรวดหลายลำกล้อง 920 เพิ่มขึ้น 1 นะครับระบบป้องกัน 605 เท่าเดิมโดรน 6,206 เพิ่มขึ้น 33 เครื่องบิน 324 เท่าเดิมเฮลิคอปเตอร์ 324 เท่าเดิมขีปนาวุธร่อน 1,606 เพิ่มขึ้น 10 เรือรบ 22 เรือดำน้ำ 1 เท่าเดิมนะครับพาหนะ 1675 เพิ่มขึ้น 13 แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ 1,185 เพิ่มขึ้น 9 นะครับ มาถึงวันนี้แอดมินคิดว่าผู้ชมเนี่ยคงเข้าใจการเมืองโลกนี้มากขึ้นว่าระบบนี้มันเป็นอย่างไรเอะอะสงครามโลกสงครามโลกมันก็ไม่ใช่นะครับเสียน้อยเสียมากเสียมากเสียยากกว่าไม่มีใครอยากมีเรื่องมีแต่พวกเผด็จการเท่านั้นที่มันปวดโลกอยู่ในตอนนี้ถ้าไม่มีเผด็จการโลกจะสวยงามขึ้นแม้มันจะไม่ 100% ก็ตามนะครับถ้ามีโลกใบนี้ไม่จำเป็นต้องมีรัสเซียก็ได้